จวดจ้า
คอยยังสัวหน่อย
อีกแล้วเต็งห้าเลย อย่างเดียวพอ เต็งเอา
เต็งห้า
สองเอียวให้นะ
เอามาห้าตำ
ในน้อยเจ้านะเอ้า
อะไรเนี่ย
สองเอียว
คนจับ
ห้าเอียวสี่ใบ
ไป เอาไปใช่ไหม
บ่
เอาเอาใช่ไหม
คำพาซื้อ
อย่าสิมาใส่สูตรข่อยแล้วนะเจ้า เจ้าอย่าหัดเลียนแบบ
นี่เนี่ยไม่ได้เลยไม่เอามือซ่อนมาเลยเนาะ
บ่ บ่เลียนแบบบ่ได้
บ่แม่นเขาเอามือซ่อนมาแล้ว
เปิดอย่าเว้าอย่าเว้าดูหลาย
บ่ปาด เที่ยงบ่เที่ยงบ่
เสียงบอกไม่ถูกเลยบาทนี้
เรียบร้อย กินหมด
สามตามสิบเอ็ดอีบาทนี่กูก็ยังบ่ถืออย่างเด้
กินหมดอย่าเว้าดู สบายใจ เอานี่ไม่หนีบนี่เอาให้
เอามายังไม่เหนียว
ไม่ เอาให้ต้องไม่หนีบเนาะ
ไป ออกสิบเอ็ดสาม
ๆเจ๊เขาเปิดให้ก็หอยคุณซื้อ
เออ
อย่ามือเปิดให้ใครเอาพร้อมเปิดพร้อม
เต็งโต๊ดอะไรก็ไม่ถูกเขาเต็งก็ยังไม่ได้อยู่เจ
ฟัง
ว่า
ฟัง
สิไปหอดใส่บ่ะตกมาอะ
มันต้องถึกจักเทื่อแล้วเนาะเจ๊เนาะ
เนาะ
มันต้องถืออะ
สิบตามันต้องถึกหลักจากตาหนึ่ง
สิบตาคอยถือตาสุดท้าย
เสียล้านหนึ่งก็ต้องได้ละห้าแสน
แมนสิบตาต้องถึกจากตาหนึ่ง
เสียห้าแสนต้องได้สามแสนมาคืน
เออ เออบ่ถึก
จะมือจะไปเอาเงินเป็นยี่สิบไหมคอยนะ
บ่ถึกจักตาก็จักสิว่าจังไดเนาะเจ๊เนาะ
อืม
เออ
เอามาหก
ต้องมีตาถึกละ
มาใส่สาม
จบเอาเงินไปซ้ำให้ข่อยแลกเลยไหม
ขอให้ได้สิบตาจังถึกตาหนึ่งเนาะเจ๊เนาะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหนึ่งสองสาม
ใส่ตัวใดเนี่ย
ทั้งหมด ยกเว้นนี่
โอเค
ทั้งหมด เมื่อเบิ่งเสีย
เดี๋ยวหนึ่งสอง
มาอยู่ใส่
อีก
สาม
มาอยู่ใส่เดียวเดียวสั่ง
หนึ่งสอง
มาอยู่
ให้มันเรียบร้อยก่อน
สาม
หนึ่งสองสาม
สั่งให้มันเรียบร้อยก่อน
บันทูคอ
เกินไปไหน
เหลือ
เหลืออยู่ใส่
ถ้าเหลือก็เอามาใส่สองต่ำ
บอกค่อยๆก็ได้ดอกได้ยินอยู่
ถ้าเหลือก็มาใส่สองต่ำ
เสียงขึ้นเบิดขึ้นเบิดขึ้นข่อยก็ตกใจเสียงเจ้าเนี่ย
ถ้าเหลือ บันทูคอ
สวัสดีจ้าอีกแล้ว
โอ้ยคิงฮอน เสียเงินในคิงฮอน
เอ้า
เอ้าเปิดแล้วก็เปิดตี
หันเนี่ยหาสีเอียว
น่าบ่มีสามสามอย่าง
ไปถือเดียวบัตรดิ
เสีย
เดี๋ยวจะใส่หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เออบ่ถือ
ที่เหลือไปอยู่ตามเดียวแม่นบ่ตอนนี้เหลือไว้กินตอนนี้
ผาก
เย่หาซีเอียว
เอ
หนึ่ง
ข่อยมาและเจ
้ยไม่ถูกเลย
สอง
บ่เสียเพิ่มที่จริง
จึงจึงจึง
สามสี่
เก้าใบให้ถือเก้าใบ
หกใบสามใบเก้าใบเด้อ
แล้วก็เต็งสี่อีก
เดี๋ยวเด้อ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ย เดี๋ยวสิเต็งหก
เต็งสี่จ้าเล่นหาซีเอียว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกินแล้วเนี่ย
เงินเดือนหน่อยก็เลยได้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบเด้อเจเด้อ
สำนั่น เบิดเป๋าเลย
อืม
เอาหมื่นแปดเนี่ย
เก้าใบใส่เอียง
อ้าวเต็งสี่ไป
ใส่ลำเดียว
แล้วใส่ต่ำสอง
ใส่ต่ำสองไม่ใช่เหรอ
เอามาที่แม่สนะ
เอา
ข่อยยังบอกเจจะคือบ่ใส่ตำเอียวบ่แล้วว่ะ
อเย็ดเจ คือทำเนียนแถวว่าเจนี่
เอ้า ขอยก็ลืมคือกันเนาะ
ตำสอง
ห่วยบ่แล้วกินเบิดติสมะ
เสือวันจะวันทุกทอใส่ตำสองหมดอ่ะ
คันว่าซอง
ข่อยว่าเจคือบ่ใส่ตำเอียวแล้วบ่แล้วว่ะ
บ่ ข้อยนึกว่าเพิ่นใส่ตำเอียว
เอา
เต็งซี่มาหมื่นหนึ่งก่อน
ทำเนียนทำเนียนทำเนียนให้แล้วเอาเลย
เอาลืมเนาะ
พันหนึ่งขาทวง
มักลืม โอ้ย
เอาเต็กซี่
จ้า
เอาต้องว่าเหี่ยวกันนะหัวเหี่ยวกับว่าเหี่ยวนำ
เก้าใบปะเนี่ยเก้าใบปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ใบตัวนี้
นับยังนะ
อันเนี้ยว่ะ
หนึ่งสองสาม
สามใบ
สี่ใบไงก็เขาจะจ่ายสี่กับห้าก็เก้าเหมือนกัน
สี่ มันเก่าไว้เว้ยที่สี่ก็มาเป็นเก่าหนึ่งสองสามสี่
ข่อยโล ข่อยโลสามกับหกเนาะ
บอเขาจะจ่ายสี่กับ
เอามาสั่น
เออเก้าใบเก้าใบถึงแล้วแหละ
ห้า มันก็เก้าใบอีก
เอาไปนี่สี่ใบก่อนนี่
เก้าใบเก้าใบ
เอออีกกระจายห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้ห้าใบสิสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอามันก็เท่ามันก็เท่ากัน
สองหมื่นสี่บ่ ข่อยลงสามใบกับหกใบเนาะ มันมาถือ
เท่าไรแล้วเท่าไรแล้วนับ
อีกห้า
สาม
เร็ว
ใบ
หมื่นสามหมื่นเอาไป
เออนั่นแหละครบ
เอาข่อยลงหกใบกับสามใบข่อยก็ว่ามันบ่แม่น
ๆเฝ้าเขย่าเฝ้าเอาเงินนี่เบิ่งเด้อ
เอาไปอืม
โอ้ยเจ็บท้อง
โอ้ย ฉันฉีกแตก
โอ้ยหัวบ่คืน
ข่อยว่าจะให้ทิปเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นได้เงินอยู่ข่อยก็เลยบ่ให้
ไผ
กำลังสิให้เพิ่นค่าเพิ่นทวงให้ข่อย เพิ่นยังได้อยู่คันเพิ่นบ่ได้ก็สิให้อยู่ดอกว่าหั้นจักห้าพัน
ข่อยหัวบ่คืน
โอ้ย
ห่วยจะว่าเก่าไว้เนาะ
เอาข่อยลงสามใบกับหกใบเจ้าวันสี่ใบกับห้าใบ
พอพอ หาจะว่า พอก็คิดว่าไผสิมาโลกสามใบมันเป็นเอียว
เถียงบ่สู้เพิ่นดอกอย่าสิไปเถียง
พอยก็ได้ให้จะสี่ใบก็หาใบไปเลย
แต่ข่อยเถียงข่อยยังเถียงบ่สู้เพิ่นอยู่
ก็บ่สู้น้ำทางเดียวหากับสี่เป็นเก่า
เห็นบ่ล่ะเออ
ข่อย
เข้าใจไหม
ข่อยลงหกกับสามเนาะ
อิหยังก็ตอนนั้นแปดกับห้าเป็นเท่าใดเป็นเก้าเพิ่นบ่
อาจจะกับผู้ใหญ่สี่หาหกเจ้าดอกจะมาหาเรื่องซะข่อย
นั่นเห็นบ่เพิ่นบ่ยอม
ตัวเองตัวเองบอกเอง
บ่ยอมอีก
โอ้ สองคนเพิ่นจ่ายเงินขึ้น
นั่นเห็นบ่บ่ยอมจักเทื่อเจ้
เขาสิไปยุ่งมือเรื่องของข่อยตัวนั้น
คือกันกับไอ้หกกับสามนั่นแหละเป็นเก้าเพิ่นก็บ่ยอมอีก
สามสิบใบเด้อสามต่ำเอี่ยวต่ำสิบใบ
อย่างอะสิ
สามสิบใบ
สามสิบใบยังไงวะ
สามสิบใบมาใช้เจ้
สามต่ำสิบใบ
เออ
เอ
เออ
อ
จะต่ำสิบใบ
ตามเอียว
เออเพิ่นเว้ารวบรัดนะ เอาให้มันเร็วๆโพด
เอ้า เจ้าบัมทันสมัยนี่ติ
ทันสมัย
จะสิไปบอกยากยังสามสิบ
สามสิบใบดิสามสิบซาวคือบ่ว่าสามสิบเข้าซาวกีบ
จะสิบอกแล้วสิเอามันเบิดเงินนี่
เออถ้าอย่างเงี้ยสามสิบใบ
อืม
เออ
อืมไปเปิดดู
ทำไม่เป็น
อ่ะเฉลย
เสียเอาตัวใดเจ๊
น่ะซุกมาให้ทางคนสวยเปิดมึงดิเตาก็ได้
เกียงต่ำบัด
อย่าเปิดเลยเดี๋ยวแตกเตือดเลย
บ่ดิน
ใส่แล้ว
สองหาเอียวกินเบิดบัดนี้
นั่น เต็งตามจะตามเอียว
เคยบอกแล้ว
อิหยังนี่
หาสี่สอง
ตามเดียวสิบใบห้าสี่สองสาวใบเอาปฏิบัติทีถูกแน่นอนเนี่ย
ถูกแน่นอนข่อยบ่เสียก็แล้วกันตามนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ของเจ้าสิบใบเนาะ
ใช่ไหม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาสอง
ใช่ตามเดียวสิบใบกับเต็งต่ำสิบใบ
อืม
หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เต็งต่ำเป็นบ่ เต็งเต็งต่ำสิบใบ
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ก็นี่แหละก็เท่านี้แหละ
สองหมื่น
รูปอะไร
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
อืม เอาไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน่ะข่อยบ่เสียก็แล้วกันตาเนี่ย
บ่เสียก็บ่เสียแหล้วข้อยก็ได้อยู่
มันรูปอะไรดี
บ่
อืม
อ๋อเจ๊คือได้เงินแท้
เปิดได้นี่แทงไหม
ไปเลยทำยังไงก่อนเก็บทองหัวแห้งไรหัวบ่คืน
ลงเยอะได้เยอะนะเจ๊
ลงเยอะๆงาน
เออลงน้อยได้น้อย ไม่ลงก็ไม่ได้เลย ถ้าไม่ถูกก็ช่วยไม่ได้ เนี่ยคนเฮาเนาะเขาเรียกว่าโลภ
คนโลภนี่แหละ
ความโลภ
มันทาให้ลำบาก
อืมคันไปเล่นอยู่บ่อนคือกันเดะได้น้อยนี่ก็อยากได้หลาย
หกสามหกใบเด้อ
เห็นเงินเขาหลายแฮ่งอยากได้หลายไปมาเสียฮอดเหง้าฮอดทุนเจ้าของ
เจ็ดสิบใบ
ทุนเอาไปก็เกลี้ยง <laughs> ไปกดมาเล่นตื่มอีก
ถ้ามีก็ได้เป็นแสนบ่
อืม
ไปเฮ็ดมาได้กระเป๋าเป่ากลับบ้าน
อะไรไหม
โอ
เรียบร้อย้หกห้าสอง
ย
นั่น
เอาหาสี่สองอีกแหละ
ห้าสี่สองใช่
แม่นบ่เจ๊นี่ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่แต่เนาะนี่สี่สองเรา
ได้แต่เต็งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลงไป
จัน
คือแม่นแท้เจ๊หนึ่งสองสาม
แม่นเนาะแยกข้างก็จำได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
FC ที่เยอรมันมันบอก FC ที่ไต้หวันบอก
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เจเจเจจอบเอาแยกข้างเอาโรเดอร์มันบอก
เต็งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ้าของหาสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งห้า
อือฮะ
เต็งสองไป
ทำนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
ได้ทำนี้แหละ
นะระบายสี
เก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป
โอเค
จอบเอาค่ะแท้
คนสวยไม่มาแล้วเจ็บกอบเป็นกรรม
นั่นแน่
เปิดเอาโลกเองพร้อม
ไปโทษ ไปโทษเขาอีก
อืม
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
แป้นเออตื่นเนาะเปิดบาร์ได้ก็ได้ เอียหาซีเอล
ถูกต้องจอบเอาเพื่อนเหรอวะ
เดี๋ยวกันที
ซาใบ
ตัวสามเอียวบ่
จ้า
ห้าสี่เอียวหก
สองเอียวด้วยอ่ะ
หกสี่สาม
ตามสาม
ทั้งหมดนี่ดูหกสูง
อืม อ่ะปึ้ง
เอาดูสิฉันจะจ่ายเยอะหรือฉันจะได้เงินเยอะ
มันทุกคอ
ตื่นเบิด
ได้แต่สองเอียวว้าย
เอาสองเดียวแค่นั้นนะ
สองเอียว
ห้าใบ
ทำไม
ห้าใบ
เกือบไปวันทูคอวันที่สามไม่มา
นอกนั้นกินเบิด
บ่ต่างกันดอกเจ
สบายใจ
เออบ่ต่างกันเลยเจเอ้ย
กี่ใบ
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยให้มันเป็นวันทูคอมดันไม่มา
บ่ต่างกันเลย เปลี่ยนให้กันละ
อ้าวสามหมื่น
อ่าฟัง
เอาเต็งหาไปเต็งหกให้ฉันเลยอืมห้าสามหกใบหนึ่งสองสามสี่ใส่หกสองเดียวนะ เห็นไหม
หน่อยมันเหลืออยู่เด้
หนึ่งสองสามสี่ถ้าเรือก็ใส่เอี่ยวต่ำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่
อ่า
โอเค
หก
หก
อืม
อืม
เต็งห้าไปเต็งหกเลย ถ้าเรือมาเต็งต่ำ
นะถ้าเหลือ
กัน
มันสิเหลือได้ยังไง
อะไรมาเต็งต่
ถ้าเรือมาใส่เอี่ยวต่ำน
เออ
โอเคใส่หกสองเอียวบ่
ะ อืมหกสองเอี่ยว
ที่เหลืออยู่ตำเอียว
ตำเอียว
อืม
ตัวนี้ตั้งหากบ่เกี่ยวแม่นบ่
อะกันไปซื่อๆ
โอเค รู้เรื่อง
งั้นแน่ป้าดหาซีเอียวข่อยไหม
ำแน่เอ้ ยได้
ห้าสี่เอียวหกสองเอียวบ่ถึกเด้
ได้ห้าได้ห้าสี่
อันนี้ถึกตัวกันบ่
ในห้าสี่กี่ใบ
ห้าใบ
เต็งหกกินเด้อ
เต็ง
กับเต็งห้า
เต็งหกกินเด้อ
เต็งห้ากี่ใบ
เปิดหาซีเอียวข่อยผู้ละสิบใบ
สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกนี่เนาะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ดูเลยห้าซีเอียวหนูตาที่แล้ว เจ๊มันให้
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกินแล้วตัวนี้นะ
เราอ่านสี่ห้าหก
อืม
อันนี้ก็กินแล้วเนี่ยมันเหลือตำเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดใบอันนี้ยี่สิบ
ห้าสี่จักใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้า จัดเต็งห้าสิบใบ
เต็งห้าสิบใบเหมือนกัน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองอ่ะสองหมื่นสอง
นี่เหรอ
อันนี้สี่ใบเนาะอ่านับเบิ่งดูหน่อยสองหมื่น
เอา นี่
อันนี้อะไร
โอเค
อ่าห้าสี่ห้าใบ
ที่เหลือกิน
เต็งห้าคนละหมื่น
ใช่อันนี้เอามาก่อนนะ
ใช่
อืมดูดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมขาดทุน
คนสวย
มา
กูดูก็ขาดทุนรับความโลภ
ฟัง
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มองหนาหัวเลยมีการมองหนาหัวเลยไม่มองแต่ได้
มองหน้าอย่างนี้แสดงว่าอะไรหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาแกล้งกับมองหนากันปั๊บแล้วนะ เจ๊เจ๊แต่ที่เดียวออกยังเจ๊
จังบาทเนี่ยตาบางหนึ่งนี่จ่ายเงินไปมึงยังบ่จื้อยังสิไปทำตานะสองสามสี่ห้าหก
ไม่น่าถามเลย
เออหนึ่งสองสามสี่คิดผิดหรือคิดถูกว่าทางทำมานี่ตาผ่านไปบางหนึ่งออกยัง
หาซีอีโอ
บ่นั่นแหละ
ไม่น่าถาม
มาถามตาก่อนถามตาหน่อย
ข่อยว่าเจ้าคิดผิดแล้ว
อืมจะมาถามก่อนจะ
มีกาแฟบ่วะ
จะมาถามก่อนจะคิด
บ่มีกาแฟข่อยก็กิน นี่ดีกว่า
ฮันเด
มีบ่เจ๊
กระทิงเอ็มร้อย
เอ็มร้อยมากินกันนะ
ร้อยห้าสิบ
คุมื้อนี้กินเอ็มร้อยส่ำกินน้ำเปล่า
อ่ะก็จะไปกินน้ำเปล่าด้วยสัน
อีหลี บ่
จะไปกินยังเอ็มร้อย
มันก็มีเปรี้ยวๆจักหน่อย
สามสี่ห้า
น้ำเปล่าก็มีในนี่ก็จับบังหน้าใส่
เออเอาน้ำ
เอาบ่
เค็มๆเปรี้ยวๆ
โอ้ยยังเหลือหน่อยหนึงไม่เคยกินหรอกมีแต่เจ้าน่ะมายังไม่จะไปกิน
มันเค็มๆเปรี้ยวๆจักหน่อยนะ
แล้วเอาเกลือใส่กับบังหน้าใส่น้ำเปล่าอะไรนะ
โอ้พอดีเลยมัน
สามสี่ห้าดิ
แมน
เกลือมะนาว
อืม
น้ำอุ่น แก้โรคคอ
ห้าสามสอง
ตีบคอตัน
สามสี่ห้ากับห้าสามสองก็ห่างกันออกห่าง
แก้คอแห้ง ดีอยู่เดะเจ๊เฮ็ดให้แหน่น่ะ เอามากินนะ
เจ๊เขาไม่ฟังเขาวิเคราะห์อยู่
ห้าสองอย่างว่านะไม่กินนี่
ว้าย
ฉันมาบอกเนี่ยเอาขอยเสียเงินข่อย
อืมเนาะ
ห้าสองเดียว นี่ห้าสองเดียว
เอาเนี่ยจะมือหลุดหาสองเดียวสิบเปิดแล้วสิบเปิดแล้ว
อ่าสองเอี่ยวเจ้าลงนั่นส่ำนี้ข้อยก็รู้แล้วนี่
เปิดเอาเจ๊
เจ้าสู้ไปไสกะด้อกะเดี้ยเอาเปิด ตอนนี้มันอยู่จั่งซี้เลยแม่นบ่
อืม
เออไปเพื่อดู
เอาเปิดเฉลย
อย่าให้มันมันแปลนไหน
เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ
แปลนบ่ได้เลย
สี่มาอู้เก็บเป็นสามสี่ห้า
อืมสาวไว้ติ
เมียน
หกห้าสาม
ทำไมไม่ทำเป็นห้าสามเอียวอ่ะ
หกห้าสาม
เราได้แต่ห้าสามอีกอะ
เนี่ยเอาไปขึ้นไปเนี่ยกักห้าสองกิน
หกห้าสามเจ้าของ
ของพี่นั่นนะ
ห้าใบ
อืมมันก็เสียเงิน
เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสอง
ขอเต็มมือคุณเด้อ
เต็มเต็มเลยโอ้
สิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ย
มันจะเอาหาซองได้ไหน
ยี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เนาะ บัดนี้หาสองเหี่ยวบ่รู้สิต้องแทงหาสามเหี่ยว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่น
ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอา หนึ่งสองสามสี่
ได้ทุกเปิดแล้วก็เมื่อยเมื่อยเก็บเงินใส่กระเป๋า
เกี่ยวกระเป๋าให้เราใส่
สาธุขอให้ว่าอารางมาเทมาเงินมาหาผู้ขาพี่
ข่อยสิเมื่อแล้วอย่าสิมาสาธุสาถอน ตาดีข่อยกับเมื่อ
นางมาเทมาเด้อเงินเอ้ย
มากันได้อบัดนี้เด้อ
เออนางมาเทมา
ซื้อที่ไว้ซื้อที่ไว้เลย
ขอบพระคุณอะไรวะเจ๊
อืม
หาพันได้ซื้อที่ไว้
ห้าสี่สอง
หืมหาสี่สองอยู่นี่
บ่แม่นเขามาจากหาสี่สองนี่มันสิมาเป็น
แมนหาที่สองยี่สิบใบ
ห้าสามสอง
บ่ข่อยนึกว่าเพิ่นลงหาสี่สองอยู่ทางนี้
เป็นบาทที่หาสี่สองสรุปมัน
ก็จังว่าข่อยจังว่าเจ้าสิเป็นบ้าอยู่เนี่ย
เพราะว่าจะได้เป็นบาทได้เงินได้ก็มันเหนื่อยเอาเงิน
เปิดรถคันบ่มีหกให้ตีแขวแล้วเนี่ย
กับหาซี
ห้าสองเอียว
สิตีโลได้นี่เดียวนี่
นั่นแน่ห้าสี่สองยี่สิบ
สิตีโลได้นี่
ปาดสิโธ่
ใบ
หันบ่
ท่าบ่ได้เด้อวะ
ก็บอกแล้วว่าสาธุล้างมาเทมา
เจ้าเอาเอ็มร้อยหรือเอาหยังมาให้ข่อยกินคือวินหัวหึวินหัวแล้วข่อยบัดนี้
นี่นก
เสียงต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของใคร
สองตัว
สัน
ของพี่สิบใบ
สิบใบหนึ่ง
เอาไปโหลดก็ได้
สองตัวพอไหม
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ไป
โอเค
เอาไปสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสี่สองยี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปเลยห้าสี่สอง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
กี่ใบเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แค่สิบใบเองเหรอ
ก็นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ
เอาครบนี่ครบ
เขายกมา
เพราะว่าเอามา
เดี๋ยวยังไม่
ยังไม่ทันได้
ซ้ำน่ะ
จ่ายหนึ่งสองสามสี่
จ่าย
อ๋อ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ขอบคุณจ้า
ตาม EL
เอาตาละสี่หมื่นสี่หมื่นเก่า
ตาเอียวสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบใบของท่านนี่วะ
ละ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่กินเต็มนี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
หาใบ
บูมีแจกไผเป็นบ่
สิบห้า
เออ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้าไป
มีแบ่งเลย โอเคช็อกโกแลต
กินสกอตเลต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่ห้าหกดิ
เขย่าจั่งใดก็บ่หนีต่ำดอก
อืมมันต่างก็ไม่จำหน่อยเนี่ยจะสิมาบอกให้เขาเถอะเขาไปเขาว่า
บ่เชื่อก็ช่าง
อืม
อืมหนีไปเอง
ห้าสามเอี่ยว
อืมสี่ใบห้าใบเดี๋ยวสุนี้ไปใส่
ห้าสามเอียวบ่เอาไหมเจ๊
หาเอี่ยว
อ่าเอียวเอาไหมเจ๊
หกห้าสาม
อืมอีโตดำ
อืมห้าสามไม่เอาแค่นี้กันใบกันใบอะไร
เปิดขึ้นมาเห็นสามกับเอียวเลย
กันอะไรดีกันหกสี่ใบ
เปิดบัดนี้สามกับเอียวทั้งหมดเปิดเนี่ย
สวะเปิด ทางนั้นบริมีสิทธิ์เปิด
หันแน่
สามหกสี่
โอ
นาน
สาม
้ย
หก สี่สาม
หกสี่สาม
เกือบเป็นหกห้าสามเลย
เราบ่ให้ค่อยเปิด จะเมื่อกระจายตัว
บอกให้เปิด
โอ้ย บอกผิด
เปิดมันก็ขึ้นหกสามเอียวหล่นแล้ว
จะมือก็เปิด
มาสิใส่หกห้าสาม
เออ
มาสิใส่มาสิใส่หกสี่สามบา
ก็หกหาสามตัวนี้ อ
บอกผิด
ืมยามมันออกแล้วก็ว่าไป
อืมนั่นแหละ
นี่ว่าของเจ้าบ่เนี่ย
สี่ห้าหกอืม
แม่นเบิดนั่นแหละ
นี่บ่
นี่ด้วย
เออหกสี่นำ
ก็สี่หมื่นเนาะหนึ่งสองสาม
หกสี่นำอีกต่างหาก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
อืม สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมา
โอเคสี่หมื่นนี่ฉันนำ
สี่หมื่น ห้าหมื่นหกหมื่น
โอเคหกหมื่นแค่นี้
ได้อีก แค่นี้บ่
อืม
นี่ห้าใบเนาะ
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
จ้า อันนั้นอีกห้าใบของทางนี้ห้าใบ
หกสามของใคร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใบ แล้วอันนี้
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่ยี่สิบห้าไป
อันนี้ทิ้งนะ ได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ของเจหกหมื่นเนาะเจเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
ใส่ ในหกหมื่นนะเนี่ย
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ยเสียงดังเลยเนาะเวลาได้ตังค์อ่ะ
ซ้ำนั้น
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบ
ได้เท่าหกหมื่น
เสียประมาณสองแสนตังค์
ห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อ่ามันก็แค่เบียผสมหน่อยเนาะ
เอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสาม
ลงทุน
โดยสลัว
แปดสามเก้าสี่สิบ
หน่อยๆโดยสลัวเรียม
เรียมแล้ว
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
โดยสลัวเรียมแล้วมันก็จะได้มาเรื่อยๆ
ได้สองตาแล้วเด้แล้วได
เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหกสิบ
จนได้ไปถามก็ได้โดยสลัวเรียม
ไป
ว่าโดยโดยโดยเสลียรวมแล้วว่านะ